สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี เนาะที่เข้ามาเยี่ยมชมช่อง Pa Duern Channel นะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะนะคะ ที่มาช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนพี่น้องจ้าที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาเนาะขอพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันสู่ผู้สุคนนะคะ พี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ คลิปนี้เนาะจะพาไปเยี่ยมสาวน้อยคนหนึ่ง เธอเป็นชาวกัมพูชานะคะ แต่สาวน้อยกัมพูชาคนนี้เนี่ยกลับมีทัศนคติและมีความคิดที่แตกต่าง แล้วก็คิดเรื่องดีๆให้กับตัวเอง เธอไม่เอาเรื่องเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าเออใครพูดอะไรนิดหน่อยหยิบเอามาเป็นของตัวเอง หรือว่าทำให้ตัวเองได้เจ็บปวดอะไรประมาณนี้ ไม่ใช่เนาะเธอช่างมีอารมณ์ดีมากๆเลย แล้วก็มีความคิดที่ดีมีแต่ความคิดที่จะสร้างสรรค์ สมกับเป็นเด็กสาวที่กำลังอยู่ในช่วงกำลังเรียนนะคะ แล้วก็กำลังที่จะอะไรอะพัฒนาตัวเองไปสู่วัยทำงานทำให้เธอมีความคิดที่ดีทำให้เธอมีทัศนคติที่ดีเนาะนะคะ เพราะว่าเธอกับเรื่องที่ว่าต่างด้าวหรือว่าต่างชาติ เธอกลับมองเห็นว่าคำว่าต่างด้าวหรือว่าต่างชาติคำคำนี้เนี่ยชาวต่างชาติหลายๆคน หรือว่าชาวเขาเรียกเราว่าต่างชาติ หรือว่าต่างด้าว เพราะว่าเขาคิดแต่ว่าต่างด้าวเนี่ยเป็นคำที่ดูถูกหรือว่าเป็นคำที่รังเกียจเขาหรือว่าเป็นคำที่แบบว่าเหยียบย่ำเขาอะไรอย่างนั้นเนาะหลายคนคิดกันอย่างนั้นเนาะแล้วแต่กับสาวน้อยคนนี้เนี่ยเธอกลับมีความคิดที่ว่าไม่ใช่ เธอเรียนมา เธอรู้ว่าคำว่าต่างด้าวนั้นเป็นอย่างไรกับคำว่าต่างชาติ เธอแยกแยะออก เธอทำได้ว่าสิ่งไหนเป็นอย่างไร สิ่งไหนควรที่จะคิดหรือควรที่จะทำอย่างไร เอาเราไปดูคลิปของเธอกันเลยนะคะว่าเธอพูดกันอย่างไรเนาะคลิปนี้แล้วเราจะหลงรักสาวน้อยคนนี้กันนะคะ
โฮเป็นคนสัญชาติกัมพูชา เชื้อชาติกัมพูชานะคะ แล้วก็เป็นคนเขมรนะคะพี่ๆ เอ่อ มีพี่ๆคนไทยแล้วก็เพื่อนๆคนไทยที่เรียนด้วยกันเนี่ยเขาถามว่า เอ้ยทำไมเรียกเองว่าต่างด้าวแล้วเองไม่โกรธวะ เออ ริโฮไม่โกรธเพราะว่าต่างด้าวเนี่ยริโฮเคยเรียนมานะเขาบอกว่าคำว่าต่างด้าว เออ มาตราที่สี่ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองนะคะในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองคำว่าต่างด้าวหมายความว่า คนบุคคลธรรมดาที่ไม่มีสัญชาติไทยนั่นแหละเขาถึงเรียกว่าต่างด้าวกันจริงๆลีโฮเรียนมาแล้วทีเนี้ยเวลาคนเรียกต่างด้าวก็ไม่ผิดเพราะลีโฮก็เป็นคนเขมรไม่ใช่คนไทยไม่มีสัญชาติไทยไงเขาเลยเรียกว่าต่างด้าวใช่ไหมอะพี่ๆ <laughs> ลีโฮไม่โกรธจริงๆอันเนี้ยเวลาเรียกเขมรก็ไม่โกรธต่างด้าวก็ไม่โกรธหรือแบบบางคนเขาเรียกว่าเขมรน้อยอย่างเงี้ยเอ็นดูเวลาคนไทยเรียกอะน่ารักคือเขมรน้อยมานี่ดิอะไรอย่างเงี้ย
น้องน่ารักมากน้องไม่โกรธนะใครจะเรียกว่าเขมรหรือว่าใครจะเรียกเราว่าอ่าอ่า กัมพูชาอะไรอย่างเงี้ยเธอไม่โกรธเพราะเธอก็รู้อยู่แล้วว่าเธอเป็นใครมาจากไหนนี่คือรู้ว่าน้องเรียกว่าน้องเนี่ยรู้จักประมาณตัวจริงๆนะรู้ว่าตัวเองเป็นใครและรู้ว่าตัวเองนั้นอยู่ที่ไหนและรู้ว่าตัวเองอ่ะควรจะทำตัวอย่างไงด้วยเนาะนะคะนี่แหละเขาว่าเด็กคนหนึ่งน่ะถ้าเราทำตัวแบบนี้เนี่ยแบบเด็กคนนี้ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ทั่วทุกที่ไปนะคะคนก็รักใคร่เอ็นดูเราแล้วก็ทำให้เราเน่ะเป็นที่รักกับเพื่อนๆทั่วไปแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เราเขาก็รักชอบเออเออเอ็นดูเด็กคนนี้เนาะนะคะเธอน่ารักจริงๆเห็นไหมล่ะคะเธอบอกว่าเธอรู้ว่าคำว่าต่างด้าวนั้นหมายถึงอะไรนะคะแล้วเวลาคนเขามาเรียกว่าต่างด้าวจะไปโกรธทำไมใช่ไหมล่ะคะก็ในเมื่อเราเป็นต่างด้าวจริงๆอ่ะอย่างตัวแอดมินเองเนี่ยแอดมินก็อยู่ต่างด้าวเนาะอยู่ต่างประเทศคนก็เรียกกันว่าต่างด้าวก็ไม่โกรธก็เป็นจริงๆอ่ะอืมแล้วจะไปโกรธเขาทำไมแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะ ถ้าพูดไปจริงๆแล้วอ่ะคำว่าต่างด้าวเนี่ยถ้ามีใครมาว่าให้เราเนี่ยถ้าเรายิ่งโกรธเขาก็จะยิ่งพูดใช่ไหมล่ะถ้าเรายิ่งเอ่อ ทำเป็นโกรธมากเคืองมากเขาก็จะยิ่งเหมือนยุอ่ะเหมือนยุเราแต่เราก็อย่าไปพูดอย่าไปใส่ใจซะเขาจะพูดก็ปล่อยให้เขาพูดไปพอเราไม่สนใจเราไม่ใส่ใจคำพูดนั้นก็จะหายไปเพราะว่า เขาก็รู้แล้วว่าเราไม่ได้ รู้แล้วว่าหมายถึงอะไรคำว่าต่างด้าวเนาะแล้วทีเนี้ยเขาก็จะไม่พูดว่าเราอีกเนาะไอ้ที่เขาพูดแล้วเราไม่ควรที่จะเอามาใส่ใจเนาะนะคะทำให้เราได้เศร้าหมองเปล่าๆเราอยู่อย่างมีความสุขเห็นไหมนะคะน้องคนนี้เนี่ยเธอมีความสุขมากๆเลยไม่ว่าใครจะพูดยังไงเธอกลับมองดูคำพูดของเขาที่มองดูเธอคำว่าเขมรน้อยมานี่สิน่ะเธอยังแบบน่าเอ็นดูมากๆเลยน่ารักเป็นคำพูดน่ารักนะน่าเอ็นดูเนาะนะคะนี่แหละเขาเรียกว่ารู้จักอยู่รู้จัก เป็นคนของที่นั่นเนาะทำตัวให้กลมกลืนกับที่ที่เราอยู่เราก็จะมีความสุขนะคะอย่าไปโกรธเคืองกับที่เขาว่าให้เราอย่างนั้นอย่าไปโกรธเคืองกับที่เขาว่าให้เราอย่างนั้นเราควรหนักแน่นอยู่สักหน่อยหนึ่งแล้วนะแล้วก็ควรจะระลึกนึกถึงความจริงนั้นเป็นอย่างไรด้วยไม่ใช่ว่าคำพูดนิดนึง มากระทบปั๊บเนี่ยเราก็เจ็บปวดแล้วอะไรเนี่ยอย่าหวั่นไหวกับคำพูดนั้นเนาะนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่เราหวั่นไหวเนี่ยคนอื่นเขาไม่ได้เจ็บปวดหรอกเรานี่แหละเจ็บปวดเพราะ มาทำงานหรือว่ามาเรียนหนังสือเราก็อยากจะบอกกับเพื่อนๆหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นชาวกัมพูชาหรือว่าชาวลาวชาวพม่าอะไรก็ตามเนาะถ้าเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วเนี่ยคำว่าต่างด้าวน่ะมันไม่ใช่คำ ดูถูกเหยียบย่ำนะคะแล้วก็ไม่ใช่ดูเหยียบหยามกันเพราะว่าเราเป็นคนต่างชาติอย่างที่น้องก็พูดเนี่ยเราเป็นคนต่างประเทศเข้ามาอยู่ในประเทศของเขาเราไม่ใช่คนประเทศของเขาเราแค่เข้ามาทำงานหาเงินเท่านั้นแล้วก็ <coughs> มาอาศัยบ้านเมืองเขาอยู่เราก็เลยต้องเป็นคนต่างด้าวนะคะเราก็เลยต้องกลายเป็นคนต่างด้าวไปโดยที่เราไม่ได้อยากจะเป็นแต่เราก็ต้องต้อง หลีกเลี่ยงไม่ได้กับคำพูดนี้นะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นคำพูดทางกฎหมายนะคะมันไม่ใช่ว่าเราเอามาดูถูกเหยียดย่ำกันอย่างนี้เนาะนะคะเข้าใจนะคะเข้าใจตรงกันเนาะกับน้องคนนี้นะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะลาไปแล้วนะคะเอออย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ